ที่ฉันเอาไปโพสต์ในบ้านฟ้าไปดูดีคลิปล่าสุด คนสั่งเยอะมากคนสั่งเยอะ ดิฉันทำคอนเทนต์ได้ทุกวันอะ เรื่องการทำคอนเทนต์ขายของเนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอก เหมือนผู้หญิงเลยอ้าวเป็นผู้หญิงค่ะวันนี้เป็นผู้หญิงบางวันเป็นผู้ชาย เออกลางวันเป็นผู้หญิงกลางคืนเป็นผู้ชายค่ะ อืมจบ ตลกคลิปตลกคลิปอ๋อ อืม ฟอร์ดกับแพรรี่ ปลาอินทรีทอดให้แล้วค่ะนี่ไงที่กำลังกินอยู่ ขอบคุณค่ะ ส่งของขวัญให้หนูหน่อยแล้ว ขอของขวัญหน่อยอุตส่าห์แต่งหน้าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จไปอาบน้ำ กี่โมงแล้วเนี่ยทุกคน ยังยังค่าจ้างปุ๋ยยังเดี๋ยวจะส่งงานให้เขาวันนี้ส่งรูปแล้วก็จะส่งเลขบัญชีไป แป๊บนึงนะคะไปเอาน้ำก่อน วะตกใจหมดเลยอีชาย มึงทำอะไรเนี่ย ฮะ มึงจะทำอะไรอยู่เงียบๆเนี่ย
ใส่ชาร์จได้ไหมอาจารย์อ่านวะ
มึงมีพิรุธมากนะ
ทำไมอาจารย์ใส่ชาร์จไม่ได้
รำคาญกระเทย กระเทยชัย กระเทยชัย อ่า ไม่ต้องมาแอบ ไม่ต้องมาแอบนินทาค่ะไม่ต้องมาแอบนินทาค่ะ เห็นอยู่นะ คอมเมนต์กันนะเห็นอยู่ ดิฉันเห็นค่ะ ก็คุณคอมเมนต์อะไรดิฉันดิฉันเห็นหมดอะดิฉันอ่านหมดอะ อ่า <coughs> อย่าว่าเสียมารยาทเลยนะคะไม่ต้องมีมารยาทกันแล้ว ในเวลานี้ มารยาทเอาไว้ก่อนตอนนี้หิว อย่าลืมส่งของขวัญให้ด้วยนะคะกุ้งแห้งขายยังไง กุ้งแห้งไม่มี กุ้งแห้งไม่มีค่ะพี่กุ้งแห้งหมด รอของนิดนึงนะถ้าเดี๋ยวกุ้งแห้งได้กุ้งแห้งเข้าเมื่อไหร่จะแบบปักตะกร้าให้ทันทีเลย แต่ตอนนี้มันไม่มีเลยสิไอของขายดีดันไม่มีขาย ตอนนี้ขายปลาไปก่อน ของที่แบบขายดีขายอะไรไม่มีขายเออ ไม่เข้าใจ อืม อืมคนกดสั่งปลาเยอะมาก มอลลี่ไม่มีตะกร้าค่ะ มอลลี่ไม่มีตะกร้า เนี่ยคนกดเยอะ รายการก็ต้อง อ่าทุกคนขามาค่ะปลาก็จะต้อง เป็นคนจังหวัดไหนจังหวัดจันทบุรีค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณค่ะ ปลาที่สั่งไป ยายๆที่บ้านถูกใจกันทุกคนขอบคุณค่ะ ไม่ถูกใจได้ไงปลาสด ปลาอินทรีสดคนแก่ชอบกินมาก มีลิงก์อยู่นะคะมีลิงก์หน้าโปรไฟล์ พัทยาคึกคักค่ะพัทยาคึกคัก แต่ที่นอนเมื่อคืนอ่ะที่นอนนอนสบายมากหืมหลับแบบ หลับแบบสบายเลยอ่ะไม่อยากตื่นเลยเมื่อเช้า ถ้าไม่ติดว่าต้องทำงานนะอยากนอนแบบตื่นสักเที่ยงเนี่ย ที่นอนนอนสบายมากจริง อืม ทุกคนกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะดิฉันจะไลฟ์ช่องนี้เจ็ดวัน ตอนนี้ดิฉันไม่สามารถไปช่องนู้นได้ เจ็ดวัน ใช่ เมื่อคืนไงไปพัทยาไง ไปพัทยาแล้วไปไลฟ์โดนอะไรไม่รู้ ขึ้นสีเขียวค่ะ เครื่องฟอกใช่ไหมขึ้น แต่ว่าบางทีมันก็ขึ้นสีแดง ถ้ามันมีแบบฟอกกลิ่นฟอกอะไรเงี้ยมันจะขึ้นสีแดง เปิดตลอดเลย แต่ตั้งแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกไม่ได้คิดไปเองนะแต่ตั้งแต่ได้เครื่องฟอกอากาศมารู้สึกแบบหลับสบายอ่ะ รู้สึกหลับสบายอ่ะ หลับลึกอ่ะ รู้สึกหลับสบาย ช่วยหลับสบาย หลับลึก โล่ง โล่งจมูกมากจริง ทานข้าวกับกุ้งแห้งค่ะ นี่ไงกุ้งแห้ง กุ้งแห้ง อืม ปล่อยวางอยู่แล้วอยู่ได้เฉยๆ พอ พี่ชาย พี่ชายน่าจะอาบน้ำอยู่ ชายชาญ แซ่จึง น่าจะอาบน้ำหรือเปล่า อีชาย มันก็ยังอยู่หลังบ้านอยู่เลย อาบน้ำแน่เลย มันเป็นคนรักสะอาด มันเป็นคนรักสะอาด แป๊บนะคะ ไปไหนเนี่ย ขอนี้ไปไว้ในครัวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนแป๊บเดียวเดี๋ยวมา ใช่ไปไหนวะ พี่ชายมันไปไหนเนี่ยเข้าน้ำเหรอ โอเคไม่เป็นไรมันออกมาแล้ว เรียกก็ไม่ขานไม่ตอบมึง เรียกก็ไม่ขานไม่ตอบ ไปแล้ว อะ อีชายอีชาย หลับลึกเนี่ยมึงเป็นคนหลับลึก เหมือนเจ๊จ้อไง หลับลึกเหมือนเจ๊จ้อไม่ค่อยจะตื่น ท่อนพอ ครึ่งท่อนสวยครึ่งท่อนพอ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวไลฟ์เล่นอีกแป๊บนึงจะไปแล้วนะ ไปอาบน้ำคลีนหน้าก่อน เฮ้อ